สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Company of Heroes Tales of Valor นะครับมันจะเป็น ดี แอล ซี ใหม่ของ Company of Heroes นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน พี ซี มาลงในมือถือนะครับก่อนหน้านี้เนาะจะเป็นตัวธรรมดานะครับตัวนี้ก็เป็น ดี แอล ซี ใหม่นะครับผม Tales of Valor นั่นเองนะครับในส่วนของตัว ดี แอล ซี ใหม่นะครับเพิ่มอะไรมาบ้างจริงๆมี ดี แอล ซี อีกตัวนึงนะตัวนี้ผมไม่มีนะครับ อ่าผมมี ดี แอล ซี ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น ดี แอล ซี Tales of Valor นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของเนื้อเรื่องใหม่สามเนื้อเรื่องนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นพวก unit ต่างๆในโหมดอ่าตัวโหมดเนี้ยนะครับนี่นี่โหมดนี้เออประมาณนั้นเนาะมีพวกแผนทงแผนที่ใหม่อะไรแบบนี้นะครับใครจำแผนที่ได้ก็น่าจะรู้นะครับว่าก่อนหน้านี้มีแผนที่อะไรบ้างนะครับเราสามารถเล่นโหมด สี่ วี สี่ สาม วี สาม อะไรแบบนี้เหมือน โมบ้า เลยไหมอะไรทำนองนี้นะครับผมนะเดี๋ยวลองไปเล่นตัวเนื้อเรื่องตัวนี้แล้วกันนะครับจริงๆมันมีทั้งหมดสามเนื้อเรื่องใหม่นะครับใครที่ชื่นชอบ Company of Heroes อยู่แล้วนะครับเป็น อาร์ ที เอส ในดวงใจหลายๆคนนะครับก็สามารถจัด ดี แอล ซี ตัวนี้ได้นะผู้ชมครับเนาะโอเคเดี๋ยวลองเล่นตัวนี้กันแล้วกันนะครับมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะครับสำหรับเนื้อเรื่องตัวนี้นะครับเราจะได้บัญชาการในส่วนของตัวรถถังนะครับนี่ Company of Hero นะครับ Tales of Valor นะครับผมนะก็จะเป็น ดี แอล ซี ตัวใหม่นะครับเราจะได้บัญชาการในส่วนของตัวรถถังแบบเดี่ยวๆนะครับคือบังคับรถถังคันเดียวนะครับออกไปสู้รบกับในส่วนของทหารอื่นๆอะไรแบบนี้นะครับนี่มี cutscene ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับหรือแตะที่จอนะครับมันจะทำการข้าม cutscene ไปเลยเนาะ นี่มาแล้วนะครับคือเราจะได้บังคับรถถังตัวนี้นะครับออกไปสู้รบอย่างที่บอกไปเนาะเราสามารถซูมเข้ามาใกล้นะครับในส่วนของตัวรถถังได้นะครับใครที่ชื่นชอบ อาร์ ที เอส นะครับหรือว่าเกมพวกสร้างฐานหรืออะไรแบบนี้นะครับวางแผนการรบเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับในธีมสงครามโลกเนาะวิธีการบังคับนะครับก็แตะที่รถถังนะครับแล้วก็แตะในพื้นที่เราต้องการนะครับสำหรับใครที่แบบไม่เคยเล่นจริงๆเนาะจริงๆมีคำสั่งเยอะแล้วผมจำพวกคำสั่งต่างๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่ละ <laughs> เนี่ยไปสู้รบนะครับยิงเขาเลยนะเออ ฟึบ เราก็สั่งนะครับว่าให้รถยิงคันไหน นี่นี่ยิงไประเบิดตู้มไปนะครับ ยิงกันนักใช่ไหม สู้เหรอสู้เหรอรถถังคันเดียวนี่จะโหดนะลูกพี่ เอาดิเอาดิ นี่ครับดูเลือดนี่โอ้โห มามาสู้กันเหรอ สู้กันเหรอสู้กันเหรอ คนกับรถถังครับผมโอ้เขายิงเราเนาะ เจ็บปวดเจ็บปวดเดี๋ยว เวลาที่ผมทัชสกรีนอ่ะมันชอบโดนไอ้คำสั่งพิเศษเนาะ อ่ะมายิงตรงนี้กัน ยิงเลย ยิงเลยนายจ๋า <laughs> ดูดิ โอ้โหเราเข้ามาระยะประชิดขนาดนี้เราไม่ยิงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ อ่ะ เอาแบบระยะประชิดเลยนะครับจ่อๆ อ่ะไปก่อนไปก่อนยิงครับผมยิงครับ ผมลืมติ๊กเนาะ ยิงครับสั่งยิงโอ้โหเรียบร้อยไปครับผมหันปืนก่อนรถถังเราแบบแม่งโคตรโหดเลย โคตรโหดเลยท่านผู้ชมครับ จริงๆเราไม่ควรเข้ามาใกล้ขนาดนี้ <laughs> ดูดิ โหดปะ สุดจัดนะครับคือเราเคลื่อนที่ตามเป้าหมายในตัวมินิแมปด้านซ้ายมือได้เลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราแตะที่รถถังก่อนแล้วก็สั่งยิงครับอย่าลืมนะถ้าถ้าเราไม่สั่งมันบางทีมันก็ไม่ไม่สามารถยิงอะไรให้เราได้ นะครับซ่อมได้ไหมเนี่ย ยิงครับยิงครับ ยิงไปตูม <laughs> โหดจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดซ่อมก่อนนะครับรถถังเราเนาะนี่ครับกดใช้คำสั่งซ่อม ตอนนี้เลือดเราแบบน้อยมากนี่ครับจะซ่อมได้ไหมเนี่ย จะซ่อมไหวไหมเนี่ย ยิงไปก่อนยิงไปก่อน โอ้โห เราโดนแบบจังๆเลยท่านผู้ชมครับ จะซ่อมได้ไหมเนี่ย <laughs> คือโหมดเนื้อเรื่องอันเนี้ยมันจะเป็นการขับรถถังเนาะมันมันมีเนื้อเรื่องใหม่ทั้งหมดสามเนื้อเรื่องนะครับที่เราจะสามารถเล่นได้นะครับ อ่ะเราซ่อมได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเคลื่อนที่ต่อแล้วกัน ไหวไหมเนี่ยพี่ไหวไหม เลือดกำลังรีนะครับกำลังรีอยู่เรื่อยๆนะ เออแต่ว่าเราเป็นเป้านิ่งเลยว่ะท่านผู้ชม กดคำสั่งอื่น ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ ปล่อยปล่อยควันก่อนนะครับสโมกนะ หลบหนีคู่ต่อสู้นะครับ จะใช้ได้ผลไหมเนี่ย เออก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเคลื่อนที่ดูนะครับตอนนี้เลือดเต็มแล้วนะครับท่านผู้ชม มาดิเจอกันหน่อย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  ห้าวกันนักใช่ไหมครับผมเรามาเจอกันหน่อย <laughs> เดี๋ยวแต่ครับยิงยิง บางทีเคลื่อนที่อ่ะมันชอบไปโดนไอ้ปุ่มคำสั่งผมรู้สึกเออบังคับยากนิดหน่อย นะ ยิงครับ ยิงดิ รอ reload ลูกกระสุนก่อนนายจะอ่า รอซ้ำครับ รอโหลด โหลดแล้ว ยิงสิครับพี่น้องครับ อย่าปล่อยให้เขาหนีไป วัยรุ่น อย่าปล่อยให้เขาหนีไป อย่าปล่อยให้เขาหนีไป เรียบร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวลองไปดูในเรื่องตัวอื่นๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนิดหน่อยเนาะ อันนี้จะมาในเรื่องถัดไปนะครับ ก็จะมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ มีเครื่องบินรบลำหนึ่งนะครับ แล้วก็มีใครไม่รู้โดดลงมาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราข้ามแล้วกันนะครับ cutscene เนาะ ใครที่อ่านในส่วนของตัวซับไตเติลอะไรแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะค่อนข้างสะดวกสบายหน่อยนะครับ ทีนี้เราจะได้คุมในส่วนของกำลังพลทหาร เนาะ นี่ครับ แล้วเราก็ค่อยๆเคลื่อนที่แล้วก็วางแผนการรบดีๆนะครับ ในการเคลื่อนที่ต่างๆเนาะ มาแอบบริเวณแถวๆนี้ก่อนก็ได้เนาะ ก่อนที่เราจะไปโจมตีข้างหน้า ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ มีคำสั่งค่อนข้างเยอะนะครับ มีคำสั่งปาระบงปาระเบิดอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ เออ นี่ครับ เกิดการยิงกันเกิดขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม เนี่ยมันมีคำสั่งอื่นๆนะ เราสามารถถอยได้นะ แต่เราอยู่บริเวณตรงนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างแบบ ตอบโจทย์แล้วนะครับ เนี่ยจริงๆเราสามารถโยนระเบิดไปได้นะ เนี่ยแต่ผมโยนไปผิดเป้านะท่านผู้ชม มันก็เลยออกมาทางด้านขวาตรงนี้นะ จริงๆเราต้องโยนมาเอ่อที่ให้มันอยู่บริเวณด้านหน้าครับ เนี่ย ถ้ามันปาไปด้านหน้าคือมันจะโดนอ่าผู้เล่นนะครับ ที่เป็นบอทตัวอื่นๆอะไรแบบนี้เนาะ เออตัว map อะครับ เราสามารถดูได้เรื่อยๆเลยนะว่าใน map นี้มีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าตัว map พวกเนี้ยมันจะค่อยๆเปิดนะครับ เหมือนเวลาที่เรายังไม่ได้ไปจุดหนึ่งเรายังไม่รู้นะครับ หรือเหมือนเราไปอ่าเหมือนเราไม่เคยไปในสถานที่หนึ่งนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าสถานที่นั้นมีอะไรบ้างนะครับ อาจจะเคยเห็นแต่ภาพนะ เราไม่รู้ว่ามีผู้คนมีอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลื่อนย้ายมา บริเวณแถวๆนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบ gameplay คร่าวๆนะครับ ในส่วนของตัว อาร์ ที เอส นะ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถซื้อมาทดลองเล่นกันได้นะครับ ในส่วนของตัว ดี แอล ซี นี้นั่นเองนะผู้ชมครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมลองไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม